ห่อตะบึงลัดเลาะหุบเขาห่อตะบึง
หอตะบุงเจ้าลาสปาเกตหอตะบุง
สวัสดีครับ It's been a long time นะครับ ใช่ครับ เรียกได้ว่า long time จริงๆครับ และก็ ดีหน่อยก็คือตอนนี้เขาปิดเทอมแล้วนะฮะ ซึ่งแปลว่าก็สามารถลงคลิปได้แบบตามปกตินะฮะ สำหรับรายการอย่างเช่น Movie Talk ก็น่าจะมาตามปกตินะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เพราะผมก็ได้ไปดูทั้ง Wonka Aquaman and the Lost Kingdom แล้วก็ Madame Web ใช่ไหม มีแค่นี้ใช่หรือเปล่าที่เราต้องพูดถึงกัน น่าจะมีแค่นี้ฮะ หรืออาจจะมากกว่านี้ผมก็จำไม่ได้ผมไปดูหนังเรื่องอะไรมาบ้างนะ แต่จำได้คร่าวๆว่าน่าจะประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวจะทำมา รีวิวให้ทุกคนดูในอนาคตใน Movie Talk เอาล่ะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นการที่ผมเดินทางไปทำเจ้านาฬิกาจากภาค Alien Force นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่า Ladybug ฮะ เป็นเจ้าเต่าทอง เป็นแบรดพิตต์จาก Bullet Train จริงๆเลยฮะ เกิดมาไม่เคยเกิดมากับดวงฮะ เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นนะครับผมประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้าง ผมเนี่ยจะมาทำนาฬิกา Alien Force ใช่ไหม ซึ่งตามหลักก็ต้องมาคุยกับแอสมัสแล้วก็จบ ก็ไม่มีอะไรค้างคานอกจากนี้ แต่ ผมเนี่ยคุยแล้ว มันไม่ได้
เป็นสีฟ้า เพื่อนๆที่ลิฟต์เนี่ยครับ
คุยรอบแรกแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนเป็น Alien Force ให้
เราก็วาร์ปมาที่นี่นะครับผม
ลองดูตามคลิปได้เลยครับ
ให้เพื่อนๆนะมา
แล้วก็ขอขอบคุณช่องเล็กก็คือนะครับ
กด E เรากำลังวาร์ปมานี่
ช่องที่สอนให้ผมสามารถทำนาฬิกาต่างๆได้ ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ ผมกดไปแล้ว แต่มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ครับ ต่อให้ผมจะกลับร่างหรือว่ากลับจากยานอวกาศอันนี้แล้วก็ตามฮะ แต่ไอ้เจ้านาฬิกามันก็ไม่ยอมเลื่อนขั้นกลายเป็นระดับ Alien Force ให้ผมทักทีฮะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ไอ้นาฬิกาเนี่ย มันสมควรจะต้องได้ฟังเพลง
ห่อตะบึงลัดเลาะหุบเขาห่อตะบึง ห่อตะบึงเจ้าลัสบาเกตห่อ
ก็นั่นแหละครับ ผมน่ะเป็น Ladybug จากเรื่อง Bullet Train จริงๆ ขนาดอยู่เฉยๆก็ยังดวงซวยได้ไงก็ไม่รู้ เอาล่ะครับ
ได้
ตอนนี้ผมก็ได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนาฬิกาBen10ในเวอร์ชั่นของ Alien Force ครับ ก็ระหว่างนี้ก็ต้องเห่อสักหน่อย แปลงเป็นเอเลี่ยนที่ผมอยากใช้มานานตัวหากินลูกรักผม เจ็ตเรย์
เรายังไม่มีนโยบายในเรื่องนั้น
ซวยตามผมมาถึง
เราก็เป็นแบบนี้มากกว่า
การที่ผมจะทำ Alien X ครับ ผมคิดว่าไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวนะ ปัญหานี้สำหรับการทำ Alien X เนี่ย หลายๆคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ครับว่า Alien X เนี่ยบั๊กบ่อย ทำก็ทำไม่ได้ ครบห้องที่ 100 แล้ว แต่ไอ้เจ้า part สุดท้ายมันไม่ยอมเกิดสักที ซึ่งผมก็ประสบพบเจอปัญหาคราวเดียวกันฮะ ผมก็มาถึงห้องที่ 100 แล้ว ไอ้ part สุดท้ายมันก็ไม่เกิดนะ ทำให้เสียเวลาหาห้องเสียเวลาหาอะไรต่างๆเนี่ยไปฟรีๆเลย ร่วมๆเกือบ2ชั่วโมงฮะที่ผมนั่งทำไอ้เจ้า Alien X แล้วเปล่าประโยชน์ในครั้งนี้ ก็เลยต้องมาทำอีกครั้งครับ
Anything you want to do it. Want to change the world. There's nothing to it. There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.
ก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับสำหรับ Alien X ซึ่งก็ต้องทำรอบที่2กันเลย ก็ใช้เวลากันไปอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะทำได้ฮะ และก็ต้องขอบคุณเพลงดีๆอย่าง Pure Imagination นะฮะ ที่ผมก็ชอบมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่ดูวองก้าจบแล้ว แต่ก็บวกความชอบและก็ความ epic ที่เรียกได้ว่ามี Impact มัน touch เลยอันนี้แหละ ผมก็เพิ่งจะรู้จักคำว่า Touch Mahal ก็วันนี้นี่แหละครับ Pure Imagination ฉบับที่มันอยู่ใน Outro ของ The Codex เนี่ย โอ้ มันทั้ง Touch Mahal มากเลยครับ ผมเลยถึงกับต้องเอามันมาประกอบคลิปนี้เลย ซึ่งผมก็ขอบคุณมากๆครับ ทั้ง The Codex และต้นฉบับที่ cover เพลงนี้ คุณ cover ได้โคตรสดีเลยครับ ขอโทษทีที่ผมลืมชื่อของว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ คนที่คนร้องนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ใน description แล้วกันนะฮะ ของดีๆต้องมีการแบ่งปันกันนะสำหรับใครที่ชอบ Wonka เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ด้วยประการทั้งปวงฮะ ห้ามพลาด Pure Imagination Cover เวอร์ชันนี้เด็ดขาดนะ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.
เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมได้ฟังเพลงดีๆที่ Touch My Heart หัวใจท่านผู้ชมไปแล้ว และคลิปของผมก็น่าจะติดเหลืองไปแล้วด้วยเหมือนกันครับ ตอนนี้เรามาดูการลงดัน Ultimate หน่อยดีกว่าครับ อย่างน้อยดัน Ultimate นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ความ Ladybug ของผมเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลอะไรมาก กลายเป็นว่าดัน Ultimate ที่เขาว่ายากใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย หรือบางคนบอกว่าลงเป็น10รอบไม่ได้เนี่ย กลายเป็นว่า อยู่ๆเหมือนพระเจ้าจะรักผมขึ้นมาในดันนี้ครับ ลงรอบเดียวแล้วผ่านไม่มีการแก้ตัว สุดยอดนะ นี่ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะ ปลอครับ ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ดูทุกคนนะฮะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกกลายร่างเป็น Grey Matter ตัวละครที่คนในเกมนี้ไม่ค่อยใช้กันด้วยซ้ำ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่ามีเพื่อนผมท่านหนึ่งแนะนำมาครับว่าไอ้ Grey Matter เนี่ย ถ้าเรากลายเป็นรถและถือปืนกลเนี่ย และเอามาลงดันเนี่ย มันเหมือนหุ่นยนต์สังหารดีๆนี่เอง โหดมาก ก็ใครนึกภาพไม่ออกก็คือฮิวมังกาซอเนี่ย ที่เขาบอกว่า AFK กันเกือบ2ชั่วโมงก็ยังไม่ตายเนี่ย ไอ้ Grey Matter ฆ่าได้ภายในไม่ถึง2นาทีครับ แค่เล็งปืนเอาไว้ที่หัว อันนี้ผมไม่ได้พูดล้อ Free Fire นะครับ แต่เกมนี้ต้องเล็งเอาไว้ที่หัวและ damage 50 บวกเลยครับ แนะนำว่าถ้าไม่เชื่อก็ลองไปใช้เองกับตัวนะฮะ Grey Matter ปืนกลอูซี่เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ ถือว่าเป็นเพชรในตมที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะฮะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนผมท่านหนึ่งที่แนะนำมาอีกทีนะฮะ ส่วนดันของไอ้เจ้าตัวแรดนะครับ ผมแนะนำว่าให้กลายเป็นคนแล้วก็ต้องยืนต่อยแรดดีกว่านะครับ เพราะถึงแม้ Grey Matter มันจะไวครับ แต่แรดมันก็ไวนะครับ อีกอย่างคือเสี่ยง ตอนเราแปลงร่างเนี่ยแรดมันอาจจะวิ่งมา กระซวกท้องเรากลางคันนะฮะเลยแนะนำว่าให้เป็นเอเลี่ยนตัวอื่นที่ไวกว่า หรือว่าเอาคนนี่นะ คนต่อยมันไปเรื่อยๆฮะ วิธีนี้ถ้าเป็นคนก็น่าจะ safety first นะ เผื่อไว้ก่อน สำหรับในดันแรดที่ผมแนะนำว่าให้ใช้ Grey Matter นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ชิ้นส่วนแล้วนะครับ ก็ ไม่ยากนะเราต้องถ้าเราใช้เพชรในตมอย่าง Grey Matter นี่ถือว่าง่ายเลยฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือผมมาทดสอบลงดันฮะว่า Ultimate Alien ตัวไหนลงดันดีที่สุดฮะ ซึ่งก็ผมจะสรุปผลตรงนี้เลยก็คือสำหรับผมนะครับ Ultimate Group ลงดันดีมากฮะ และผมว่าก็น่าจะติด top การลงดันดีๆของใครหลายคนแล้ว ผมแนะนำว่า Ultimate Group กับ Ultimate Swamp Fire นะฮะ ส่วน Ultimate Echo Echo ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ยังไม่ไวเท่า Ultimate Group ฮะ และ Ultimate Group นี่ผมว่าชัวร์สุดแล้วทั้งบินได้ทั้ง cooldown ไวเนี่ย แนะนำว่าฟาร์มยาวๆก็ต้อง Ultimate Group ฮะ
There's no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.